สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็อยู่กันที่สวนทุเรียนของคุณลุงสานนท์พัดเมืองนะคะ เป็นเกษตรกรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับคุณลุงสานนท์พัดเมืองนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงสานนท์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณลุงสานนท์พาชมสวนทุเรียนกันค่ะ ไปกันค่ะ
แปลงนี้แปลงนี้ยี่สิบนึงอ่ะมันมีรุ่นน้องกันรุ่นน้องกับรุ่นผีเนี่ยมันท่องท่องกันโอ้นี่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 นะกำลังกำลัง
บอกโคไว้ใช่ไหม
อ่าลุงจะปลูกผูตอนนี้แปลงนี้นี่นี่ข้างในเนี่ยทำทิศเพื่อนเราซึ่งไงไอ้นี่ไอ้ลุงนี่จะทำก้อนนะลุงจะทำต้นคูเลยเรียนรู้ร้านก็ไม่ค่อยทำดีเดี๋ยวลุงลุงจะลงตอนลงทำเป็นเจ้าเล็กๆเลยเนี่ยมาปลูกผูปลูกไรต้นเนี่ยถ้าสมมติ
อ๋อต้นนี้
หลักการ แนวแนวคิดของลุงอ่ะตอนเนี้ยลุงก็ว่าตอนนี้ทั้งหมดได้ทักสี่สิบลูกสามสิบลูกก็ได้เอาสามสิบลูกสามสิบลูกมันก็หกสิบลูกแล้ว อ่าเรียกไงทุยาได้วะก็ไอ้หกสิบลูกหกสี่ยี่สิบสี่สองร้อยสี่สิบลูกซาโลรอยสองหมื่นว่ากูนี้ กูนี้สองหมื่นว่าเลยเห็นไหมไม่ยากบางทีไม่ต้องเรียนมันทำตัวเรียนกันไม่แน่อ่านะ เนี่ยสองหมื่นว่า ต่อครูนี่ หลักการของลุงอ่ะลุงจะทำให้แปลกๆตอนลองเลยถ้าว่าตอนลองได้พ้นกาไปว่ากัน นะ อ่าคือการจัดการแต่งลุงจัดการไว้เรียบร้อยหมดเลย แต่งจริงส่งกลุ่มคือว่าก็มาเอาเป็นตัวอย่างมาที่ในที่ในตัวน่ะ ในแปลง ครับแปลงอื่นน่ะจะพาไปเลยแปลงอื่น
สวัสดีค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็กำลังจะสัมภาษณ์คุณลุงสานนท์นะคะ
ก็นะครับเดี๋ยวให้คุณลุงแนะนำตัวเองครับ
พอหน้าตายไหมนะ
ได้ครับ ได้ครับ
ผมเจอซาโดนผัดเมืองอยู่ตำบลบ้านทำเนียบอำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ เป็นเกษตรกรดีเด่นสาขาตำส่วนปีหกสิบห้า แล้วก็เกษตรกรดีเด่นสาขา เจ พี ปีหกสิบห้าเหมือนกันระดับประเทศไอ้นู้นไอ้นี่ระดับเขตระดับจังหวัดของสุราษฎร์ นะ เป็นไอ้กากามันเกษตรกรต้นแบบนะครับผมต้นแบบสามารถเรียกว่านี่ไม่เผยความรู้ให้ตัวความรู้ที่มีให้กับเพื่อนทำส่วนจากส่วนด้วยกัน ประมาณนั้นต้องลง
แล้วก็
ไม่มี
คำจำกัดความของการทำเกษตรคืออะไรอะคะ
ความกำจัดความก็ลงล้นกำจัด กำจัดความนี่คือคล้ายๆว่าลุงลุงอ่ะ อยากที่ทำส่วนคล้ายๆว่า อายุมันคงมั่งคั่งอ่ะอายุมีรายได้แต่ว่ามันคงอ่ะเนี่ย ความหมายก็ลงนะอยากแต่ว่า ทำส่วนเพื่อก็ได้ให้เราให้เราให้ให้เราอยู่ มันคงทำตามมาน่ะ บางครั้งสามารถเราสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพ ให้กับเรารุ่นรุ่นลูกรุ่น รุ่นลูกรุ่นหลานนั่นเองสามารถทายาทเราสู้ต่อได้ ยายแบบทำแบบอย่างยืนนะนี่ทำแบบอย่างยืนไม่อยากให้ทำแบบ จับช่วย
แล้ว ลักษณะการทำฟาร์มของลุงเป็นยังไงบ้าง
คือทำความของลุงก็ทำระบบเนี้ยไอ้จัดการการจัดการร้วนนี่แหละภายในฉบับแบบฉบับครอบครัวไม่ได้ไม่ได้เป็นในเชิงบริษัทเชิงว่า
ครับ
ไอ้การจัดความคือว่าเนี่ยบริหารกันคนในครอบครัวถ้ามีลูกมีเมียมีการเราจ้างคนงานมั่งเด็กน้อยการบริหารจัดการเองสิ
ครับ
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำทำฉบับครอบครัวเป็นเกษตรกร ในในแนวทางนั้นแต่ลุงหมอมองว่าเดี๋ยวนี้ ในเมื่อเราทำถึงจุดนี้แล้ว เราสามารถแต่ว่าทำในเชิงธุรกิจได้ธุรกิจธุรกิจครอบครัวนะไม่ใช่ตรงธุรกิจไอ้รูปบริษัทคือการทำสวนเรียนเนี้ย ลุงมองอ่ะลุงมองว่า เรามีการลงทุนนะทำธุรกิจเราเรามีการลงทุน ซึ่งทีนี้เราต้องทำส่วนในเมื่อเราทำเฉพาะครอบครัวกันเราก็ต้องมีการลงทุนเราต้องมาคำนึงถึงผลกำไร ลงทุนต้องมีผลตอบแทนผลกำไรเราต้องมาคิดเรื่องต้นทุนการผลิตและก็ต้นทุนที่ว่าเราขายไม่ใช่ว่าส่วนต่างส่วนกำไรของนั้นของไอ้ตรงนั้น
ซึ่งความรู้ในเว็บในการทำสวนทุเรียนนะคะคุณลุงไปเว็บไปประกวดในเกษตรดีเด่น
ความรู้เบื้องต้นของของลุงเนี่ยคือความรู้ใช่ไหมความรู้กูอะลุงเป็นคนเดียววะน้ำไม่เต็มแก้วเหมือนลุงบอกในกระเดียวเนี่ยครับลุงชอบศึกษาเรียนรู้อะ ศึกษาเรียนรู้ไม่ว่าเรื่องด้านวิชาการ และก็ด้านปฏิบัติงานปฏิบัติงานจริงวิชาการถ้ามาเราเอามาแต่ไหนเดี๋ยวนี้หลักๆเลยถ้าว่าเป็นเป็นปัจจุบันอะเทคโนโลยีมันมาใช่ไหมเราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ใน Google ในนู่นใน YouTube ในเก็บได้หมดเดี๋ยวนี้
ใจในสวนเรียนนะคะเป็นยังไง
ปัจจัย
คะที่ลุงเว็บจัดการ
ปัจจัยปัจจัยปัจปัจจัยหลักๆก็
ดินน้ำ
ดิน ปัจจัยหลักที่เรามาเยะเรื่องดินไอ้ไปจีข้อนะอ้อยลึกๆดินดินมันต้องมี น้ำในดินมันต้องมีน้ำมีอากาศมีอินทรีย์วัตถุมีแร่ธาตุอันดิน จัดการในหมดร่มในการเดี๋ยวว่า เอาเรียนมาปลูกแล้วมันได้เจริญเติบโตถ้าดินมีปัญหาตรงไหนไม่ว่าขาเพี้ยนดินเปลี่ยนเป็นกรดเรียนก็ไม่ขึ้น อินทรีย์วัตถุน้อยการการระบายน้ำระบายอากาศมันก็ไม่ดี ทานอาหารไม่ว่าทานอาหารหลักอาหารรอง ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าว่าดินไอ้ไอ้ที่หนึ่งในคาดคือการเจริญเติบโตมันจะต้องชะงัก หลักๆคือว่าการจัดการเรื่องดินข้อที่หนึ่งซึ่งปัจจัยการผลิตก็ไอ้ในการปัจจัยในการทำสวนของลุงหนึ่งเรื่องดินให้ความสำคัญมาเพื่อน ซึ่งร้องเพราะว่าเรื่องดินเด็ด เรามาเล่เรื่องการเดียวว่าการดูแล คือปัจจัยกำเนิดเช่นจำพวกสารเคมี พอเดี๋ยวนี้เราทำสวนทุเรียนในเชิง เชิงพาณิชย์ในเชิงที่ว่าเราทำเพื่อความยั่งยืนในต้องการตั้งหมาได้ไงนั่นวะไอ้นี่ก็ใจไงต้องการว่าได้ได้ได้บางหมา ซึ่งอันนี้การไอ้การจัดการเลยทีนี้ เอาข้าวมาใช้เราลุงจะใช้แบบผสมผสานไม่ได้ใช้สารเคมีอลังการงานสร้างไม่ลุงจะเอาคล้ายๆว่าเช่นสารชีวพันธุ์เข้ามาช่วย เพราะว่านึ่งมันไม่อันตรายต่อเราแต่ก็ที่ไว้เรา เราทีนี้ปัจจัยหลักเราความรู้เลยทีนี้เราต้องมีต้องศึกษาหาความรู้ว่าสารเคมีในประเทศไทยเราเราก็รู้แล้วว่ามันมีอยู่ประมาณเกือบสามสิบกลุ่มเนี่ยตอนนี้สามสิบกว่ากลุ่มเนี่ย ยาแต่ละกลุ่มมันออกฤทธิ์ไม่ใช่เหมือนกันการทำลายล้างไม่ใช่เหมือนกันยาแต่ละไม่ใช่มีว่ายาขวดเดียวเนี้ยที่ฆ่าได้ถูกมะเร็งไม่ใช่ ยาเปียก็ไม่ฆ่าเปียยาโน่นก็ไม่ฆ่าโน่น ไม่มียาตัวไหนจะว่าควบคุมจักรวาลไงเมื่อควบคุมจักรวาลมันทำให้
ซึ่งในการผลิตนะคะแบบของลุงมันเด่นตรงไหนแบบในการทำการผลิตทุเรียน
การผลิตการผลิตจะว่าโดดเด่นของลุงใช่ไหม
คะที่แบบเออได้มาเป็นโลวันเนี้ยคือผลิตของลุง
เวลาการผลิตก็ลุงครับเนี่ยเหมือนการวนย้อนกลับไปอีกเรื่ององค์ความรู้แล้วเนี่ยความรู้เรามีความรู้ในด้านการผลิตแล้วปั๊บ เราการบริหารจัดการเมื่อตอนเนี้ยเราเร่งตอนนี้วะตอนนี้เรากำลังทำดอกกันอยู่ตอนนี้ก็ลุงอะวางแผนแล้วว่าให้ออดอปลายเดือนมกรานี่คือเรียนลุงต้องออดอ การผลิตโดดเด่นของลุงคือการการผลิตเนี่ย ลุงว่ามีการวางแผนงานในต้นปีนะไม่ใช่ว่าลุงมาเน่งๆมาปั๊บปั๊บปั๊บให้ออกดอกเลยมันเป็นไปไม่ได้ดูความเป็นจริงไม่ไหวเลยต้องมีการวางแผนลุงวางแผนแผนงานมาตั้งแต่เดือน และเรื่องเก็บเกี่ยวเลยมีทีเดียวเก็บเกี่ยวเจ็ดเดือนกรกฎาคม มีรับแรงกรกฎาคมที่งานกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราหกเดือนที่ผ่านมา ลุงแผนงานมาก่อนแล้วล้างวางล้างโครงการแล้วปีนี้เราต้องเอาผลผลิตไปประมาณเราประมาณนะครับประมาณเดือนมกราแต่ว่าการนี้ได้ผลผลิตเดือนไอ้เดือนมกราเนี้ยอืมมกราเนี้ยซึ่งลุงอ่ะ ต้องมีการวางแผนมาก่อนแล้ว มาไปจุดที่หนึ่ง ใบจุดที่หนึ่งใบจุดที่สองใบจุดที่หนึ่งจะใบจุดที่หนึ่ง มันจ่ายเวลาอยู่ห้าที่มาถึงหกสิบวันเราต้องดูแล้วเลย เราตัดเราเริ่มต้นห้าที่มาถึงหกสิบวัน ไปจุดหนึ่งจุดที่สองจะอยู่สี่ที่มาถึงห้าที่มาวันอ่าเราเราเรารู้วางแล้วเลยเราวางแผนนานมาเราเก็บพลังงานสะสมอาหารใส่ปุ๋ยรดน้ำฉีดยาดูแลอะไรดี คือว่าการผลิตของลุงวางแผนแต่นู้นทำไว้จุดหนึ่งจุดสองพอจุดสามเนี่ย จุดสามเนี่ยจุดสามนี่นี่ก็เยอะจุดสามเนี่ยนี่พอเดือนมกราคมลุงจุดสาม จุดสามลุงใจท่านเข้ามาช่วยบังคับให้ว่าเดือนมกราให้หมดตั้งปีเลย รอรอมกราก็คือว่าวางแผนนานไว้แล้วก็เยอะแผนนาน การทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อนุ้ยเนี่ยหลักการไหนๆวันนุ้ยคนมาพบลุงนุ้ยก็มีการวางแผนกันมาแล้ว
ครับ
เห็นไหมวางแผนแล้ววันที่ตะวันมีเรียนวันที่ตะวันเราว่างวันที่ตะวันก็เยอะว่าการวางแผนงานงานทุกสิ่งทุกอย่างคือมันต้องมีการวางแผนมีการเตรียมการกันทั้งที่เหมือนกัน โดยมานี่ไหมเฮ้ยมาต่อเช้าเรามามาลุงรถนี้เราต้องเตรียมรถคันไหนรถเก๋งรถบีเอ็มรถเบนซ์รถเครื่องกะหวามามีการวางแผนเคยเคยรับเคยตรงไหนเคยเย็นมีการ วางแผนงาน ก็ลุงก็เหมือนกันก่อนลุงทำทุเรียนลุงแต่ละปีลุงมีการวางแผนงานแผนงานลุงวางวางเลยเดือนกรกฎาคมหลังเก็บเกี่ยวเสร็จลุงวางมาเลย ซึ่งทีนี้การปฏิบัติงานของลุงคือ ทำไมจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม ทำให้ดีปั๊บ เพราะว่าเป้าหมายของลุงปีนี้มกราสิ้นเดือนต้องมีเราเรียน ต้องมีความชื่นใจนะครับเราทำมา อืมอันนี้คือว่าเราวางแผนงานมาเราใช้สารไปกูถ้าทุกมาอ่านเอาเพราะว่าเราสิ้นเดือนมกรา เราได้โด ซึ่งการผลิตของลุงที่นี่ลุงการยังแพร่นานต่อไปก็ได้โดแล้วมันต้องได้เป็นลูกอ่ะ
ครับ
อ่า ซึ่งเราต้องแต่ว่าทำไมลุงมั่นใจว่าลุงได้โดเดือนมกราลุงก็ต้องเล่นในสภาพอากาศเป็นหลักอืมอากาศได้มาตอนเดือนมกราเราคนตรงนี้คนสุราษฎร์ตรงนี้ปั๊บเรารู้เลยว่าเดือนมกราไอเดือนกุมภาต้นเดือนหรือว่าปลายมกรามันเราคนแรงคนแรงมันเอื้อในการรอดของทุเรียนอืมไม่ใช่เอาไปเราไปวางเป้นานให้โดเดือนธันวามันเราคนโตกันเดือนธันวารู้ไหมล่ะน้ำท่วมไหมวันนั้นอ่าอ่าน้ำท่วมเรียนไม่เอาดอกอาจารย์ลุงไปเลยเรียน อืมซึ่งทีนี้การวางแผนนานลุงวางแผนไว้แล้วว่าเอาเดือนเดือนนี้ลุงมันจะไปเก็บผลผลิตตอนอายุประมาณกรกฎาคมต้นเดือนอืมงั้นไปนานคนลงนนซึ่งทีนี้ก็ว่าการดูแลจัดการเลย ระว่างทำไว้มาเลยจุดหนึ่งจุดสองจุดสามมาเด็ดสามมาสามจุดเด็ดซึ่งในบ่อได้ดอกเอาบ่อได้ดอกแล้ว ขบวนการผลิตของลุงคือแต่งดอกแต่งดอกดูแลดอกเอาดอกให้เป็นตรงไหนตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนพอแต่งดอกเด็ดลุงก็ต้องมาจัดการย้ายผลผลิตจะได้คุณภาพคือต้องมีการจัดการแต่งลูก ให้ฐานอาหารกินในสมบูรณ์แต่งลูกเอาแต่ลูกสวยๆเอาไปผลผลิตเกี่ยวว่า หนึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด หลักๆเลยให้ได้มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาดเดี๋ยวต้องให้ได้ต้องให้ได้คุณภาพ ข้อสำคัญคือให้ปลอดภัยกับผู้ผู้บริโภคกันเราอย่าเห็นแก่ได้การจ่ายปัจจัยการผลิตเขียนด้านเคมีเราต้องเว้นระยะห่างในการก่อนเก็บเกี่ยว อันนั้นปัจจัยหลักเลย คือความปลอดภัยตั้งผู้ว่าเราเพื่อเรามากินเพื่อผู้บริโภคเอาไปกินขยายเชื่อเจือประเทศ ขยายเชื่อเจือเราจะส่วนจะส่วนเรียนเราต้องมีจรรยาบรรณของเรา แต่ผลผลิตของลุงส่วนมาจะได้คุณภาพ แต่งลูกมั่งจ่ายสารอาหารที่เหมาะสมเช่นจ่ายโพแทสเซียมจวง เรียนแล้วร่างข้าวซี่ข้าวแป้งจ่ายจำพวกแคลเซียมโบรอนจ่ายสารอาหารแต่ว่าส่งผลในการเจริญเติบโต
ไอ้ซึ่งไอมีการแปรรูปด้วยไหมคะทุเรียนของลุงว่าลุงว่าลุงทำต้น
มี ลุงลักลักเป้าหมายลักคือตำบลรถเอาคอคอเหร่คอที่หนึ่งก่อนในเมื่อลุงผลิตออกมาได้แล้วใช่ไหมอ่าผลิตออกมาได้แล้วหนึ่งพ้นรถ พ้นรถนี่คือเราในเมื่อพ้นรถคือว่าเนี่ยก็มาตัดแล้วก็เราค่ายลงไป ข้อที่หนึ่ง อ่าค่ายพ้นรถก่อนข้อที่สองก็ลุงถ้ามีการถอดเรื่องควงก็มีเครื่องกวนอ่าพอเรียนลูกในซุก ลูกในซุกลูกในน้ำลูกอะกวน พอกวนถึงเดียวนุ่นเอาลูกจะมาประจาทำเสร็จแล้ว ผู้ช่วยเนี่ยทำเหมือนนุ่มไม้ประจันเลยประจาเขาจะเก่ง เรื่องก็แบบเนี้ยกวนเสร็จแล้วก็ทำเป็นเหมือน ทำเหมือนนุ่มไม้ประจันอ่ะ อ่าทำเป็นเพชรกิ้งเลยด้วยด้วยเลยคือเรื่องเรียนทุเรียนกวนเสร็จแล้วก็ลูกในแต่ว่าตอนตอนนี้ตลาดเออเรียนเราบางทีว่านั้นเราก็ใช้ทำทุเรียนทอดลุงไม่ได้ไม่ได้ตันหน้าเดียวแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือขายออนไลน์กัน ช่องทางของลุงคือขายออนไลน์เนี่ยหนังวันนี้ฉีดยาเรียน ผมนอเรียนตัดมือครับโพเลยโพน้อยๆเนี่ยเออเนี่ยเราในอยู่กระบวนการนี้แล้วพอถึงฤดูกาลใช่ไหมตอนนี้เราเปิดเปิดจอง อืมมันจะมีเรียนรุ่นนี้อยู่ประมาณสักร้อยลูกซึ่งลูกหนึ่งเป็นหกเจ็ดร้อยอ่ะร้อยลูกก็หลายบาทอ่ะ ลูกห้าร้อยสิบลูกห้าพันร้อยลูกสี่ห้าหมื่นอ่ะ มีร้อยลูกพูดใกล้เลยร้อยลูกคนนี้เอาขนาดนี้ขนาดนี้ก็เราจัดช่วงไงก็ได้อ่าเราตั้งค่ายออนไลน์กันเพราะว่าเรียนมันไม่ได้ ทางส่วนไม่ได้ตัดวมเดียวทั้งหมดอ่ะวันวันวันเดียว เราไม่ตัดวันเดียวหมดซึ่งเรามีไล่รุ่นเราก็พยายามเราต้องหาที่ระบาย ถ้าว่าเรียนตุก ทางส่วนวันนี้ตัดหมด มันก็ง่ายแต่ดูก็ความเป็นจริงมันไม่ใช่ปนั้นเราต้องมีทางนะครับไปคือออดกวนออนไลน์ อ้าวช่องทางการการการขายของเราวันนะครับมันจะทำไปได้ได้ดีแต่ของลุงกันลักๆเมื่อปีที่แล้วลุงลุงทำแบรนด์จะว่าใกล้เมกาลุงละสองร้อย ของลุงมีแนวตัดจีนจีนแนวนะ ไปอยากทุเรียนซิกเนเจอร์เนี่ยก็ลุงช่วงที่ไม้ให้ไปเดี๋ยวลุงที่ลุงที่ไม้เดียวแต่ว่าบริษัทมาทำ คือลุงส่งเมกาเลยเนี่ย โลละสองร้อยยืนเลยไม่มีไม่มีขึ้นไม่มีลง แต่ถ้าแต่นั้นวันนี้ได้สองร้อยนี่เราต้องทำทุเรียนคุณภาพตอนนี้ต้นน้ำเหมือนกันเลยเลยกันเดียว
ครับ
อ่าคือ
นี่นี่แบบต้นมา
อืม ลุงได้ตาสองร้อยตาโล
การตลาดของเราจะก็คือมีแต่ว่าขายลงไหมก็
ขายลงต่อ
ขายปลีกแล้วก็มีออนไลน์
ออนไลน์แล้วก็ขายส่งอเมริกา
การตลาดของแบบของไอ้ส่วนทุเรียนของลุง
อ่ะเดี๋ยว
ขายออนไลน์นี่ลุงมีช่องทางการขายอะไร
ใช่มีมีขายในในนี้ไอ้นี่ไอ้ส่วนมากอะไรลองควากับประจาขายเลยส่วนทุเรียนคุณสานุ่นในนี้
ชื่อชื่อได้
ในในเพจ
ก็คือใน เฟซบุ๊ก
ในเฟซบุ๊กครับ
ก็ลุงการใช้เทคโนโลยีเป็นแบบไหนครับ
นวัตกรรม ลุงจะใช้เทคโนโลยีมาเลยเครื่องจักร ไม่ว่าเรื่องรถน้ำไม่หลักเครื่องพ่นยารถกับลุงก็ใช้นี่ซึ่งเครื่องวัดอุณหภูมินู่นนี่นั่นกระตัวทับในเรื่องไอโฟนมันก็ใช้ได้อยู่แล้วก็แต่แรกลุงก็ใช้เนี่ยไอ้ยาเครื่องวัดอุณหภูมิวัดความชื้นได้นานแต่แรกแต่เดี๋ยวนี้คนมันใช้ได้หมดอ่ะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปเอาไอ้เนี่ยแว่นในตอนนี้แล้ว เมื่อก่อนลุงก็ต้องเอาเครื่องวัดอุณหภูมิวัดความชื้นแบบแว่นอยู่ เมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้พอค่าในทุนเราก็กดโทรศัพท์เลยได้เนี่ยมันเทคโนโลยีเข้ามาจะช่วยได้มา ต่อเช้า
อืม
ต่อเช้าลุงรู้เร็วต่อเช้าคนตกต่อเรือคนตกรู้จะลงรูหลวงน้ำหมด
ครับ
วันนี้อุณหภูมิแต่ได้รู้จะลงรูรูหลวงน้ำหมดอ่ะ เมื่อวันนี้วันนี้แต่ลุงรู้นั่นฉีดยาก่อนเลยวันโรงเรียนวันนี้ฝนไม่ตก
ครับ
อืมเดี๋ยวนี้แอปมันมาทางลุงต้องมาจะเป็นแอปวินดี้ของคอมมูโตนู่นนี่นั่นเรารู้มัดวันนี้ช่วงเวลาป่านั้นลมจะแรงนะเราต้องแค่คิดคิดก่อน
ครับ
อ่าเทคโนโลยีคือ โทรศัพท์อะไรเป็นตอนนี้เป็นปลายเอไอมันยกไอมันเลย
ได้ครับได้
ตอนนี้เราจะดูหลวงน้ำมัดเรื่องเรื่องเทคโนโลยีของลุงคือเรื่องพยากรณ์อากาศเป็นหลักก่อนเลย
ครับ
วันนี้ลุงอีผลยานี่แต่ว่า
สภาพอากาศ
สภาพอากาศมันดูเร็วคนอยู่อ่าวไทยเดียวมันจะขึ้นฟังกี่โมงกี่โมงกี่โมง
ครับ
เราฉีดไม่ทันเสร็จอะ รับรองมาแล้ว พอเราฉีดได้แล้วบ่ยาเรารอบเนี่ยเป็นมื้อน่ะ วันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราฉีดอ่ะกายาจะบอกกายายังไม่รวมกาเร่งอ่ะเราฉีดได้ก้นลางอ่ะ เราก็จบเราก็ตัดย้ายอ่ะคือตัวทัพเข้ามาช่วยได้มา
เสียให้ครับ
เรื่องแต่เรื่องสภาพอากาศ อันเรื่องนึง
ครับ
ซึ่งการเรื่องรถน้ำใจตัวทับเม็ดเลยไม่ว่าอยู่แปลงเจโกเอไหน ตัวทับหมดปิดเปิดไฟใจตัวทับหมดลูกทิ้งลูกยาง ช่วยได้มา
ครับซึ่งคุณลุงมีการถ่ายทอด สู่ชุมชนหรือว่าถ่ายทอดอะไรยังไงมั้ง
ไอเนี่ยการลักๆเขาเนี่ยบัดเนี้ยจัดประชุมเนี่ย จัดประชุมคือจัดประชุมใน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 กลุ่มการได้ตัวของลุงคือลุงจะมีกลุ่มไลน์ส่วนตัว
ครับ
ลักเลย
ครับ
เหมือนจะว่าคิวไงนุ้ยเขานัดกันล่วงหน้าไว้ลุงต่อเช้าต่อลือเนี่ย อ่าทาชนะการเนี้ยการกระซิบตะโกนที่ลูกเขารวมตัวหนังหนังท่าลุงอยู่ให้ลุงไปช่วยใต้โต๊ะลุงความรู้เทคนิคการทำตัวเรียนของลุงนนท์ทำไปผันหรือทำให้ลุงทำงานได้ประสบความสำเร็จ
ครับ
ทำซึ่งยังมีอะไรเลยมั้ง
อ่าหมดเลยค่ะคำถามที่มาสัมภาษณ์วันนี้
ม่วนนะครับผม
ก็พวกนี้ขอขอบคุณคุณลุงสานนท์นะคะที่ว่าให้
ครับขอบคุณมากครับ
ไอ ความรู้ที่ว่าได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้ทำค่ะชมสวนทุเรียนแล้วก็มาให้ความรู้ในการสัมภาษณ์ตรงนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ดูดี กับ